สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของราหูที่ยกสู่ราศีพฤษภ สำหรับบุคคลราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปของราศีธนูสำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีธนู หรือชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าพระราหูที่โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ จะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรค่ะ พระราหูได้โคจรยกย้ายครั้งใหญ่เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 และพระราหูจะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภ ต่อไปอีกประมาณ 1 ปีครึ่ง แล้วจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2565 ในทางโหราศาสตร์ พระราหูเป็นดาวพระเคราะห์ฉายาที่ไม่ใช่ดาวที่มีอยู่จริง แต่เป็นจุดตัดระหว่างระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ หรือเรียกว่าระวิมัค และระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลก หรือเรียกว่าจันทรมรรค ราหูจึงเป็นเงา หรือเป็นจุดคลาดที่ทำให้เกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา และพระราหูในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นดาวบาปเคราะห์ให้ผลในทางการเปลี่ยนแปลง ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความลุ่มหลงมัวเมา การขาดสติ หรือการหลอกลวงเป็นต้น การที่พระราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้ พระราหูได้ตำแหน่งนิจ หรือตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง ซึ่งพระราหูจะส่งอิทธิพลในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านดีและด้านร้าย และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวกหรือลบ ต่อบุคคลลัคนาราศีธนูดังต่อไปนี้ พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หรือเรือนแห่งพี่น้อง ญาติ เพื่อน เพื่อนบ้าน สังคม สมาคม การสื่อสาร ข่าวคราว การเดินทางระยะใกล้ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคลลัคนาราศีธนู ซึ่งพระราหูได้โคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ไปสถิตอยู่ในเรือนอริ หรือเรือนแห่งอุปสรรค ปัญหา ศัตรู ความขัดแย้ง ความยากลำบาก การต่อสู้ดิ้นรน หรือโรคภัย ความเจ็บป่วยของบุคคลลัคนาราศีธนู และราหูในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานนิจ หรือตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง อย่างไรก็ตาม การที่พระราหูไปสถิตอยู่ในเรือนอริ ซึ่งเป็นเรือนทุสถานภพ หรือเรือนเสียหาย พระราหูกลับจะส่งผลในทางที่ดีให้กับชีวิตของคุณ ทำให้อุปสรรคปัญหาที่มีจะคลี่คลายลง เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูที่เข้าไปกัดกินบ่อนทำลาย อุปสรรคปัญหา ศัตรูความขัดแย้งความยากลำบาก หรือโรคภัยไข้เจ็บของบุคคลลัคนาราศีธนูให้เสื่อมถอยพังทลายลงไปนั่นเอง และหลังจากที่พระราหูยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ทำให้พระราหูไม่เล็งลัคนาของบุคคลลัคนาราศีธนูอีกต่อไปแล้ว ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยมีจะค่อยๆคลี่คลายลงไป ชีวิตของคุณจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำมาแล้วอย่างเหน็ดเหนื่อยในอดีต จะส่งผลปรากฏให้สำเร็จในช่วงเวลานี้ และคุณจะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต มีโอกาสประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคุณจะมีโอกาสที่ดีจากการช่วยเหลือสนับสนุนของคนรอบข้าง เช่น พี่น้อง ญาติ เพื่อน หรือกลุ่มคนในสังคมใกล้ตัวเป็นต้น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าคุณอาจจะมีคู่แข่งหรือศัตรูที่คอยสร้างความเดือดร้อนให้ จนคุณจะต้องระมัดระวังคนรอบข้างที่นำปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข ทำให้คุณต้องเหนื่อยใจอยู่ตลอดเวลา แต่การที่พระราหูมีตำแหน่งนิจหรือตำแหน่งที่เสื่อมที่ตกต่ำในราศีพฤษภ ย่อมทำให้คนที่คิดเป็นคู่แข่งหรือศัตรูกับคุณ แพ้ภัยตัวเองไปเอง ทำอะไรคุณไม่ได้มากนัก หรือคุณอาจจะเผชิญกับปัญหาบางอย่างบ้าง แต่คุณก็มีแนวโน้มที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ และเมื่อมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามา ถ้าหากคุณมีความตั้งใจและต่อสู้กับปัญหานั้นๆ อย่างแน่วแน่เด็ดเดี่ยว คุณย่อมจะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ ในด้านการงาน สำหรับบุคคลลัคนาราศีธนู ดวงการงานของคุณเริ่มจะมีผลสัมฤทธิ์มากขึ้น คุณเริ่มจะมีผู้สนับสนุนในทางการงานมากขึ้น การงานจะส่งผลดีอย่างต่อเนื่อง มีความสำเร็จและเกิดลาภผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คนที่ทำธุรกิจ จะมีหุ้นส่วนก็ได้ จะมีงานที่ขยับขยายได้ เจรจาได้คล่องตัว คนที่ทำงานประจำมีโอกาสดีที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่คุณก็มีโอกาสที่จะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงในที่ทำงาน หรือคู่ค้าทางธุรกิจของคุณค่อนข้างสูงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้คุณระมัดระวังในการทำธุรกิจหรือติดต่อประสานงานกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าของคุณ ส่วนในด้านการเงิน บุคคลลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ได้รับเงินเข้ามาอย่างหลากหลาย ทำให้กระแสการเงินของคุณดีขึ้น แม้คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือต้องใช้จ่ายออกไปกับหนี้สินเดิมๆ แต่โดยรวมแล้วคุณยังควบคุมรายจ่ายได้ดีอยู่ ทิศทางทางด้านการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่จะนำเรื่องเดือดร้อนทางการเงินมาให้ เช่น คุณอาจจะต้องไปชดใช้หนี้สินให้กับพี่น้องหรือเพื่อนฝูง และขอให้คุณระมัดระวังการให้พี่น้องหรือเพื่อนฝูงหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินคืนสูง ดังนั้นคุณควรระมัดระวังการลงทุนหรือการทำธุรกรรมทางการเงิน เพราะคุณอาจจะมีความเสี่ยงในการขาดทุนแฝงอยู่ และไม่แนะนำให้คุณไว้วางใจพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดในสังคมโดยสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะบุคคลเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะพูดโกหก ไม่จริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ระมัดระวังคนรอบข้างที่หวังจะเข้ามาหลอกลวงและทุจริต หวังผลประโยชน์ทางการเงินจากคุณในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักความสัมพันธ์ บุคคลลัคนาราศีธนูหลังจากที่พระราหูยกย้ายออกจากการเล็งลัคนาของคุณแล้ว ดวงด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นมาก สำหรับคนที่มีคนรักหรือคู่ครองอยู่แล้ว คุณจะได้รับการตอบสนองที่ดี ด้านความรักความเอาใจใส่ การดูแล และได้รับการร่วมมือมากขึ้น จากคนรักหรือคู่ครองของคุณ ขอแนะนำให้คุณปรับตัวและทำความเข้าใจกัน กับคนรักหรือคู่ครองให้มากขึ้น อันจะส่งผลให้สภาวะด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นผ่อนคลายได้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงเดือนนี้ สำหรับคนโสด หากคุณกำลังมองหาคนรักหรือคู่ครองที่แท้จริง ที่หวังจะแต่งงานร่วมชีวิตด้วยกัน ก็จะมีความเป็นไปได้ที่คุณสามารถหาคู่แท้ที่เหมาะสมได้ในช่วงเวลานี้ และนี่ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาเรื่องความรักความสัมพันธ์ และมีจุดมุ่งหมายกับเรื่องของการสร้างครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานต่อไปในอนาคต ขอให้บุคคลลัคนาราศีธนูโชคดีค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่องอิทธิพลของราหูที่ยกเข้าสู่ราศีพฤษภสำหรับบุคคลราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่เบอร์โทรหรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากท่านสนใจชอบรายการพยากรณ์ของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สมปรารถนาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ